ไป ว่ามาก่อน อยาก เอาอะไรลูก เอาอะไร บอกก่อน อยากได้อะไร มาลุ เอางงงง เอาอะไรล่ะ เอาอะไร ว่ามา ให้เดินตามทำไมอ่ะ จะเอาอะไร อืม ข้างนอกยังไม่ได้เปิด เปิดประตู อ่ะ เปิดประตูให้ อ่ะ ที่ออกกำลังกายหมามีกลายเป็นที่ เอาอะไร กินไปแล้ว ปิดนะ ปิดประตูก่อนนะ อากาศข้างนอกไม่ค่อยดี โอ้อะ กินไหม หาตอนนี้หายากอีก อุ๊ย อร่อย อุ๊ย อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย อยากให้สูงกว่านี้ไหมลูก อ่ะ มามีจะลองดูซิสูงไปไหม สูงไปไหม อ่ะนี่อ่ะ <laughs> กินไปก่อนนะลูกนะ ผักเหี่ยวๆ เราชอบให้คนเด็ดป้อน มามีไม่เอาเคยตัว ไปไหม อะไรไหมคะ แหม อ่ะ ประเคนให้ อร่อย อร่อย แหย่จมูก <laughs> แหย่จมูก อ่ะ เอ้า เฉย ระวังแหย่จมูกนะลูก แหย่ตา วันนี้อากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก ฝ้าเลยออกไปข้างนอก อ่ะ กินไวๆลูก อ่ะ ตั้งข้างล่างดีกว่า อ่ะ เหมือนเดิม ที่ตะกุยเท้า ดูสิ ของมามีเสียหมดเลย ไม่ได้ทำอะไรเป็นของหนูคนเดียวไปเลยเนี่ย มารู้จัง จะดมอะไร ก็ของเราคนเดียวไม่ต้องมาดมหรอก <laughs> เสริมความงามอีก น่าสงสารผักเหี่ยวหมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาอีกต้นหนึ่งข้างนอกให้ เดี๋ยวมามีไปหยิบข้างนอกให้อีกต้นนะคะ ให้สองต้นเลย รวมกันเป็นสองต้น อ่ะ กินกัน กินไหม กินไหมอ่ะ ชอบอันไหนก็กินเลยนะลูก ไม่มีใครมาแย่ง ข้างนอกฟ้าไปหมดเลยอากาศ อากาศไม่ค่อยดี วันนี้อากาศเย็น แต่ เอ็ม พี สองจุดห้า ก็เยอะ เป็นภัยต่อร่างกาย ดูแลตัวเองด้วยนะคะ มารู้จัง กินผักเยอะๆ บอกสิ บอกคนอื่นด้วยสิลูก ดูแลตัวเองด้วยนะครับ อากาศไม่ค่อยดีช่วงนี้ ดูแลตัวเองเยอะๆนะครับ รู้ไหมรู้ไหม มารุจังยังกินผักเลย มีวิตามินด้วย จะได้สำรอกขนออกมาด้วยนะครับ กินเยอะๆนะครับ เขาเรียกตัวอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ไหนมารุจังว่าไงต้นอะไรลูก ไผ่เงิน ไผ่เงิน มารุจังกินเป็นประจำเลย ตอนนี้กินไม่ทันมันเหี่ยวหมดแล้ว มาอ้อนต้องให้มาเฝ้า อย่างนั้นไม่กินตั้งไปเถอะ ไม่กินหรอก ต้องมาให้เฝ้า ใช่ปะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ไหม ว่าไง ใช่ไหม ใช่ปะคะ ใช่ไหม ว่าไงคะ อาใส่แว่นตา <laughs> อะไร ใช่ไหมคะ ใช่ไหม พอยัง พอยัง อ่ะ นั่งดูวิว อ่ะ นั่งดูวิว โอเค เดี๋ยวมามิจะตากผ้าแล้วนะ อยู่ตรงนี้นะลูก อยู่ตรงนี้นะ ตัวใหญ่แต่ใจนิดเดียว อ่อนก็เลย